Come looking for the room. Big room นะ
ไอติมจอไว้อยู่ไปลองวันนี้
แล้วก็มี balcony ด้วยนะ Have balcony outside.
เออไปกินกาแฟมั้งไม่ไหนกินกาแฟมั้ง
อุ้ยไม่ได้อ่ะ อ๋อ ล็อกอยู่ล็อกอยู่ It's locked there.
มีไฟฟ้า
Balcony here. Look. It's not nice road นะ
เออไปได้กินกาแฟมั้ง
สูงจัง
กว้างดี
มีชั้นสองไหม And the swimming pool. อุ้ยขอโทษ เอาไฟฟ้าเหรอ New room. Look for new room. High up นะ <laughs> ชั้น five
เห็นวิวดีเนาะตอนนี้
โอ้วิวสวยนะ This
แกสระน้ำด้วย
this pool number five. And the washing machine ก็มีเอามีตู้ มี washing machine ดูห้องใหม่กัน ห้องย้ายอีกแล้ว อันนี้เขาขนกลับไปด้วยใช่ไหมเขาเอากลับไปใช่ด้วยใช่ไหมพัดลมอะไรพวกเนี้ย
อ่า ใช่ค่ะหรือว่าถ้าจะเอาไว้เขาก็เอาไว้ให้ใช้
อ๋อ ไม่
อ่าเดี๋ยวเอาเอาเอาออกให้ก็ได้
ให้เขา ให้เขาออกเอาที่จะเอากลับไปก็มีอันนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็ไว้ที่นี่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ใช้ค่ะตรงโต๊ะคอมอันนี้อินเทอร์เน็ตของ
อ๋อค่ะ โอเค
เอ เอส เดือนละสองเครื่องพอ
Big feet นะ
จริงๆอันนี้
สองชั้น
อืมสองชั้นนั่นของใช้ไว้ให้อีกอะ
อืม
ดูของใช้เยอะแยะเลย
ใช่จานชาม
มีอันนั้นไมโครเวฟด้วย
เตาไฟฟ้า
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า
อะไรเรียบร้อย ห้อง
เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้ว
ห้องน่าอยู่ ห้องสะอาดสะอ้านดี Clean room.
พรุ่งนี้ไปยายเลยยายวันนี้ใช่ไหมเอ้ยยายวันเสาร์ใช่ไหม
พรุ่งนี้วันพัดวันพฤหัสกับวันศุกร์อะสุยันว่ามึงสุยันว่ายายดี โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกดถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิวอีกรอบ
จ้ะถ่ายวีดีโอได้ด้วย
วิว nice view นะ อันนี้ชั้นนี้เขาเพิ่งซื้อให้ใหม่ชั้นตรงกลาง แล้วก็ new kitchen and washing machine have washing machine ด้วย วิว Can open this นะ Look good make good.